สวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับวันนี้ก็อัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆอีกแล้วครับแนะนำครับ มาดูพิณโป่งไฟฟ้านะครับ โป่งไฟฟ้านะครับ1 contact นะครับ นี้จะเป็นไม้ขนุนนะครับ หัวกระหนกนะครับผม นี่ นะครับโป่งไฟฟ้านะครับ ไม้ขนุนจะมีน้ำหนักเบานะครับนี่สีไม้นะครับสีไม้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ สวยๆหัวกระหนกนะครับ หรือว่าต้องการหัวพญานาคครับก็มีนะครับนี่ สวยๆนะครับ นี่ สวยมากนะครับ เล่นได้2ระบบนะครับ นี่หัวพญานาคนะครับ ครับผม สวยนะครับ ครับมาดูกลางแจ้งครับนี่นะครับ พิณไม้ขนุนจะมีน้ำหนักเบานะครับผมนะครับหัวพญานาคนะครับ จะมีน้ำหนักเบานะครับพิณเสร็จใหม่ๆไม้ท่อนเดียวนะครับไม้ท่อนเดียว นี่เลย นะครับ นี่ครับ สีไม้ขนุนนะครับจะมีน้ำหนักเบา นะครับ นี่ ครับ อีกตัวหนึ่งครับนี่นะครับสนใจก็สอบถามมาครับพิณบ้านท่าเรือนะครับตัวนี้จะเป็นหัวกระหนกนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ สวยเป็นไม้ท่อนเดียวจะมีน้ำหนักเบานะครับ ไม้ขนุนนะครับ สีไม้ ออกเหลืองๆหน่อยนะครับธรรมชาติ ครับอัปเดตให้ดู นะครับ ครับผม สนใจก็สอบถามมาครับชอบหัวพญานาคหรือว่าหัวกระหนกนะครับก็มีนะครับนี่เลยนะครับไม้ขนุนนะครับพินเซตใหม่ๆสินค้าพร้อมส่ง นะครับ โป่งไฟฟ้า 2,000 บาทพร้อมคู่มืออุปกรณ์ครบนะครับ แนะนำสินค้านะครับ โป่งไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับตัวมาสอบถามเลย นะครับ นะครับก็จะเตรียมจะส่งลูกค้านะครับนี่นะครับพินโป่ง 1,000 บาทนะครับจะสวยพร้อมคู่มือนะครับ ผมชุดลำโพงนะครับ สนใจพินโป่งไฟฟ้าก็สอบถามมาครับส่งฟรีเก็บปลายทาง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ